สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่ผมซื้อมานะครับ พอดีผมมีปัญหาเรื่องการใช้งานนะครับ ปกติผมจะเปิดแอร์กลางคืนเวลานอน แล้วผมจะตั้งเวลาปิดไว้ประมาณสัก ตีสาม หลังจากนั้นผมก็จะต้องตื่นมาเพื่อเปิดพัดลม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคืน ผมเลยอยากหาวิธีว่าถ้าเกิดผมตั้งเวลาปิด ตัวแอร์ไว้ตีสาม แล้วอยากให้พัดลมมันติดขึ้นมาเองในเวลาตีสามเหมือนกัน แล้วก็ ปิดตอนสัก6 โมงเช้า ผมก็เลย คิดว่าน่าจะเป็น ตัวนี้ครับ Wi-Fi Smart Plug น่าจะตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหานี้ได้ โดย ผมซื้อมาในกล่องก็จะมี อุปกรณ์อยู่ 3 ชิ้นแค่นี้นะครับ ก็คือมีตัวอุปกรณ์ปลั๊ก คู่มือ แล้วก็กล่อง ตัวปลั๊กเนี่ยนะครับก็จะเป็นปลั๊ก 3 ขาแบบนี้นะครับ มีปุ่มกด เปิดปิด แล้วก็มีเต้ารับ แค่นี้เองครับ โดยปกติตัว smart Plug นี้นะครับ จะสามารถเชื่อมกับ Wi-Fi ที่บ้านของเราได้นะครับ ต้องเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 เท่านั้นนะครับ ส่วนปลั๊กไฟรองรับไฟ AC 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ 10 แอมป์ เพราะฉะนั้นปลั๊กตัวนี้ก็รองรับอุปกรณ์ที่จะเสียบที่ตัวมันได้ 10 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับสำหรับ การเซต ปกติเราก็จะเสียบปลั๊กตัวนี้ กับเต้ารับบ้านก่อนที่จะเสียบเช่นพัดลม หลังจากนั้นเราก็กดตัวเจ้าปุ่มเปิดปิดด้านข้างเนี่ยค้างไว้ประมาณ 7 วินาที ตัวสัญญาณด้านข้างก็จะกระพริบ หลังจากนั้นเราก็ โหลดแอปนะครับ เพื่อใช้งาน ผมใช้แอป tuya smart นะครับ จะเป็นตัวนี้ tuya smart มาแล้วเราก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาถึงขั้นตอนการ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือก เต้ารับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เลือกเครือข่ายให้เป็นเครือข่าย ที่บ้านเราเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ password กดถัดไป และทำตามคำแนะนำในตัวโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือ กดปุ่ม power ที่ข้างปลั๊กนะครับ ให้เป็นไฟกระพริบ หลังจากเป็นไฟกระพริบก็กด next ถัดไป ติ๊ก confirm นะครับ แล้วก็ next ไปอีกครั้งหนึ่ง ตัวโปรแกรมก็จะสแกนหา อุปกรณ์เต้ารับ Wi-Fi นี้นะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องหมายถูกเขียวๆนี้ก็แสดงว่า เพิ่มได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกว่าจะให้อุปกรณ์นี้เราอยู่ใน ส่วนไหนของห้องของบ้านนะครับ ผมเลือกเป็น ห้องนอนแล้วกันครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ หลังจากเราเพิ่มอุปกรณ์ปลั๊กตัวนี้เข้าไปในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มเปิดให้ปลั๊กทำงานนะครับ แล้วก็ตัว เต้า ที่ชาร์จมือถือก็จะทำงาน เห็นไหมครับ มือถือทำงานแล้วครับ แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่ ผมกดปิดนะครับ กดปิด มือถือก็เลิกชาร์จ แล้วก็ผมกดเปิดใหม่ กลับมาชาร์จอีกแล้ว โอเค อันนี้มันเป็นการสั่งเปิดปิด แบบแมนนวลผ่านมือถือนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ การตั้งเวลาให้มันเปิดอัตโนมัติเองตามเวลาที่ผมต้องการ ผมก็มาที่ ในโหมดอัจฉริยะ นะผมขอยกเลิกของเก่าก่อน โอเค ผมมาที่โหมดระบบอัตโนมัตินะครับ ผมก็กดบวก แล้วก็เลือกกำหนดการ เลือกตั้งเวลาที่ผมอยากให้ปลั๊กตัวนี้ทำงาน ซึ่งเมื่อกี้ผมว่าจะให้มันเปิด ที่เวลาตี 3นะครับ ผมก็ตั้งให้เปิดตี 3สามารถเลือกได้ว่า เปิดวันไหนบ้าง เช่น วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เรียบร้อย กดถัดไป หลังจากนั้นก็บอกว่าให้ รันอุปกรณ์ Wi-Fi ปลั๊ก แล้วก็สวิตช์ สั่งเปิดนะครับ แล้วก็กดบันทึก กดถัดไป เราก็จะได้คำสั่งในการเปิด สวิตช์ตัวนี้ในเวลาตี 3เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ พัดลมที่เปิดขึ้นมาตอนตี 3อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาของผมนะครับ หากใคร อยากจะ adapt การสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ ไฟฟ้า ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดหรือสั่งปิดผ่านมือถือ หรือตั้งเวลา สั่งเปิดปิดอุปกรณ์ล่วงหน้า หรือใครที่อยากจะ เอาไว้เช็คสถานะ ของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าว่า เปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็สามารถเช็คได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ แสดงว่าอุปกรณ์ที่เสียบอยู่บนปลั๊กตัวนี้นะครับ กำลังทำงานอยู่ แต่ถ้าเกิดเรากดปิด กลายเป็น สีขาวแบบนี้นะครับ แสดงว่าปลั๊กตัวนี้ไม่ทำงาน อุปกรณ์ที่เสียบอยู่บนปลั๊กตัวนี้ ก็จะไม่ทำงาน โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ หากถูกใจก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ